สวัสดีครับ นี่คือ insight News ดราม่า เจนนี่ใส่ชุดอะไรก็ผิด เผยสาเหตุไม่ออกจากบ้าน สี่ ปี เป็นตัวแม่ตัวมัมของวงการบันเทิงสำหรับเจนนี่อัลภาชน์ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่า เมื่อเธอได้ลงรูปพร้อมกับแต่งตัวสวยอวดหุ่นของเธอ และเธอมีวินัยในการดูแลตัวเองเป็นอย่างมาก ล่าสุดสาวเจนนี่ได้ออกมาในรายการแฉ โดยทางสาวเจนนี่ได้เล่าว่า เธอไม่ออกจากบ้านนาน สี่ ปี สาเหตุเพราะอยู่กับลูกสาว มีลูกห่วงลูก อยากหอมแต่ลูก ไม่มีพี่เลี้ยงด้วย ช่วงนั้นเหมือนโควิดแรกๆก็เลยกลัว ดูแลทุกอย่างเองทั้งหมด สั่งอาหารมาก็แช่แดดไว้ข้างนอก ไม่รู้ว่าเขาติดกันทางไหน อาหารไว้ข้างนอกก่อน ไม่กลัวอาหารเย็นด้วย ย้อนเล่าไปเมื่อสมัยก่อนเวลาสั่งเค้กก็บอกไม่แบ่งนะ จะกินคนเดียวหนึ่งชิ้น ตอนไปงานแต่งหมากคิม ชุดนั้นก็ดีมากๆ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของไทย แต่ทัวร์ก็ลงอีก ก็รู้สึกชิน เรายิ้มให้ทุกคนเวลาจะออกงาน ก็เตรียมไว้หลายๆชุดว่าจะใส่ชุดไหนดี เสื้อผ้ารีดเองเพื่อความเป๊ะ สมมุติถ้าจะมีงานก็จะกลับไปเตรียมแล้วว่าจะใส่อะไรบ้าง แล้วแขวนไว้ทุกอย่างต้องเนียบ ที่บ้านไม่มีห้องแม่บ้าน มีแค่แม่บ้านมาถูพื้นกับบ่ายๆ ไม่มีแม่บ้านประจำที่บ้าน แต่งงานแล้วก็ไม่ได้ตามใจลูก ไม่มีพี่เลี้ยง การเลี้ยงด้วยตัวเองเขาจะฟัง แล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ